สวัสดีครับพี่น้องครับ มา พ้อกับผมคือเก่าครับ ผู้ใหญ่แป๊กว่าสันเถาะนะครับมื้อนี้ กับบรรยากาศ หนาวเดือนห้า โอ้ย โลกเปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ย จั่งใดมาหนาวเดือนห้าบัดนี้ พายุก็เข้า ก็ฝนก็บ่ค่อยมีปานใดดอก แต่ว่าหนาวครับ อากาศหนาว ตอนนี้19 องศาครับ 19 องศา วันนี้ก็มาพาพี่น้องมา รับชมบรรยากาศภารกิจคือเก่าครับมื้อนี้ภารกิจผู้ใหญ่บ้าน ตั้งแต่เช้าก็ มีพี่น้องมาหาโอ้หลายแต่ละเช้านี่ครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ครับ ก็สิ มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาอยู่เป็นประจำนะครับทุกเช้าทุกแลงนั่นแหละ เว้นแต่เฮาสิบ่รับเรื่องเท่านั้น ภารกิจกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่หนักหนาสาหัสเสียเหลือเกิน แต่บ่มีคำว่าทำไม่ไหวทำไม่ทันทำไม่ได้ คือเพิ่นว่าแหละนะครับแบกภาระแบกทุกข์ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าไป ในตลาดครับไปซื้อเครื่องตัดหญ้า ไปซื้อเครื่องตัดหญ้ามีพี่น้องเพิ่นบริจาคเครื่องตัดหญ้ามา ก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ยที่บริจาคเครื่องตัดหญ้านะครับ พาพี่น้องพัฒนาหมู่บ้านตัดหญ้าทางเข้าถนนสองข้างทาง หญ้ามันก็ยาวคักไปคัก ตัดไปว่างไหนๆนั่น บ่ทันได้โดน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงอย่างท้องล่ะนะครับเพราะว่าเพิ่นบริจาคเครื่อง ตัดหญ้ามาให้ ไว้พาให้พี่ให้น้องตัดหญ้านะครับ สองข้างทาง ให้มันเบิ่งกว้างขวางให้มันเบิ่งสะอาดหูสะอาดตาไปซั่นล่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องผู้ที่บริจาคน้ำมันนะครับบริจาคน้ำมันมาให้น้ำมันเบนซินเครื่องตัดหญ้า แล้วก็ เครื่องดื่มนะครับน้ำปานะพร้อม เพิ่นบริจาคให้ เฮาก็ ครับเฮ็ดตามคำเรียกร้องเพิ่นละนะครับเพิ่นบริจาคมาเพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดติ เห็นเครื่องตัดหญ้าจั่งซี้เพิ่นก็บริจาคนะครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าเปลืองอีหลีเพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้ซื้อแพงครับเครื่องละ 2,000 กว่าบาทสองจังหวะมันพอได้ตัดนี่แหละ ครับสี่จังหวะมันก็สิแพงพอสมควร หลักเครื่องเงินขึ้นหมดแล้ว 6-7,000 8,000 หมดแล้วนะครับฮอนด้า แต่มันก็คุณภาพดีแต่เฮาบ่มีเงินเฮาก็ใช้เครื่องนี่ล่ะ คอยซ่อมคอยแซมคอยเฮ็ดคอยหาไป นะครับเฮ็ดให้บ้านในเมืองไป ชีวิตผู้ใหญ่บ้าน คือยังผู้ใหญ่นายกเฉลิมพลในผู้ใหญ่บ้านเก่าแล้วเราว่า เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ <laughs> เฮ้ย เบิ่งบ่จืดพี่น้องเอ๋ยว่าซั่นเถาะ ไปพี่น้องเฮาไปตลาดพุ่นละบัดนี้ ไปชมบรรยากาศข้างทางไปพร้อมพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ มันก็สิบุญเบิกบ้านครับ เบิกบ้าน บุญพี่น้องชาวอีสานเฮา เลี้ยงตะปูบ้าน บุญเดือน 5 เดือน 6 บุญเดือน 6 เขาเอิ้นบุญเบิกบ้าน จุดบั้งไฟซั่นล่ะ แถวเขาเอิ้นว่าบุญเดือน 6 ก็คือบุญบั้งไฟ แต่ว่าแถวนี้บ่ค่อยเห็นครับ แถวชัยภูมินี่บ่ค่อยเห็นบุญบั้งไฟ พอปานใดนะครับ เห็นแต่อำเภออื่น มีแต่จุดเสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนนะครับ เลี้ยงตะปูบ้าน ทำบุญบ้าน สิริมงคลให้กับหมู่บ้านไปละครับ งาน บรรยากาศมืดครึ้มพี่น้องเอ้ย ฝนตกแลบ่ตกแล หนาวพร้อมบัด เอ้ย ทางก็ถือ ไป เข้าไปพ้อกันอยู่ตลาดเช่นนึงครับ จอดพี่น้องบาดนี้ บ่ได้บ่ไหวต้องกินลาเต้ หิวนอนบัด ลาเต้
รองเท้าแม่ไปไหนวะ เห็นบ่
อยู่ใต้นี่วะ
นี่เหนียวลงเลยแท้เลย
นี่ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ เห็นแล้ว โอ้ย ยากกับรองเท้ามันได้
ไปนั่นก็บ่ได้ซื้อไม่รองเท้า
บ่กินบ่ได้แล้วมื้อนี้ ต้องหิวนอนวะ ไอ้แต่ลาเต้มันแม่นกาแฟนะ เอา ให้คุณครูไปซื้อลาเต้แล้วบัดนี้ เอา นี่ล่ะแนวใด ไปตลาดมามันกันได้อันนี้ล่ะ ไปลุยตัดหญ้าละบัด ไป ไปอย่างเดียวละบัด โอ้ย หลังจากที่ไปซื้อเครื่องตัดหญ้ามาแล้วก็มาลองเครื่องใหม่ครับ ลองตัดหญ้านำถนนลองเบิ่ง มันก็ส่งเขาอยู่ดอก ลองตัดหญ้า ตามถนนหนทางลองเบิ่ง ฝนก็ตกหญ้าก็ขึ้นไว แห้งหบหัวมันนี่ก็เลย ตัดบริเวณถนนหนทางครับนี่ พอเบิ่งสวยงามเพราะมัน หยังน้อจุดหยังน้อบัดนี้น้อ แม่นมันเขียวจะจุดหยัง ไม่เฮียนเด้อนั่น อีกหน่อยหนึงครับพุ่น ท่านได้ตัดไปดอกฮ้อนแดดบัดนี้แดดออกแล้ว พักก่อนก่อนซ้ำมื้อ แดดออกแล้วมันคือสิไปแล้วว่าพายุนี่ไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออ วันนี้ไม่ได้สิแล้งติ โอ้ยว่าสิปลูกกล้วยนี่มันคือสิแล้งสิวะ
กล้วยน้ำหมดตัว
คุณแม่อยู่ไปปลูกคุณไหม
กล้วยว่าตายไปละ
เดี๋ยวพัดของนี้พอนี่ไปปลูกตัวนี้
กล้วยตายเป็นดอก
จักสองสามหลุมมันก็สิงามดีแท้
เอานี่ความเนี่ย ขอนแก่นกูได้หัก 05 เรียนน่ะ
เออ
ที่เราเรียน
อันนี้พอนี่มาจาก ต้นเตี้ยเด้นี่ มี 20 ปีเด้
เออคือกันผมมีเนาะไก่ผมเอง
เอาไปปลูกไว้หน้าบ้านแล้วก็เอาโต๊ะไปวางไว้บางหันเป็นเปียนนี่เดี๋ยวสิไปตัด ม่านสวนกันครับเฮียนสวนกัน ตัดบางนี้มื้อแลงสิมาตัดไหมเดี๋ยวกล้วยไปปลูกพร้อม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้ามาก็ลองเคียงกับเมียแอ่แล่ ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจ ให้ผู้ใหญ่แป๊กว่าซั่นเถาะนะครับ เมียกิ้ง คลิปหน้ายังว่ากันใหม่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ